ค่ะ
พอพูดถึงยาพ่นนะครับมีสองช่องทางครับคือพ่น
ค่ะ ค่ะ
จากปากนะครับเข้าไปสู่ทางเดินหายใจ และไปที่ปอดกับพ่นทางจมูกนะครับ
อืม ค่ะ
เข้าไปในโพรงจมูกและก็เข้าไปในร่างกายครับ
ค่ะ
ก็มีอยู่สองลักษณะถ้าพูดถึงช่องทางนะครับก็คือพ่นผ่านปากเข้าไปสู่ทางเดินหายใจหรือผ่านทางจมูกเข้าไปสู่ทางเดินหายใจครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเอ๊ะ2ช่องทางเนี้ยประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี้ยเหมือนกันไหมคะหรือว่าการพิจารณาว่ายาจะต้องพ่นทางไหนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอะไรคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ประสิทธิภาพไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เนื่องจากว่า จะมียากลุ่มหนึ่งที่หวังผลให้ไปยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
พ่นเข้าทางปากไปขยายหลอดลม ในกรณีที่หลอดลมอุดกั้นหรือหลอดลมตีบ จับหืด
อืม
นะครับก็จะพ่นทางช่องปาก
ค่ะ
หรือมีอาการติดเชื้อ ในปอดนะครับในถุงลมปอดมีการติดเชื้อหรือมีอาการอักเสบ
ค่ะ
ในปอด
ค่ะ
นะครับในทางเดินหายใจที่ลึกลงไปเนี่ยก็จะพ่นทางปาก แต่กรณีบางกรณีอย่างเช่นว่าน้ำมูกไหลไม่หยุดเลยมีอาการคัดจมูกมีปัญหาในโพรงจมูก
อืม
ก็จะพ่นทางช่องจมูกครับเพราะฉะนั้นโรคจะไม่เหมือนกันในกรณีที่อยู่ที่ทางช่องจมูกหรือทางช่องปากถามว่าประสิทธิภาพอันไหนดีกว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้โรคไม่เหมือนกันแล้วอันที่สองคือ
ค่ะ
โรค ในบางกรณีเนี่ยโรคสามารถให้ได้ทั้งทางปอดทางปาก
มาทางจมูก
แล้วให้ทางช่องจมูกได้เพียงแต่ว่าเข้าไปรักษาความผิดปกติในร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นเบาหวานนะครับ
อื ม ค่ะ
หรือคนที่มีระดับฮอร์โมนบางตัวที่ควบคุมกระดูกทำให้เกิดกระดูกพรุนอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะ สูดหายใจทางปากแล้วยาเข้าไปในกระแสเลือดได้หรือสูดทางช่องจมูก
อืม
แล้วไปรักษาการผิดปกติ ในร่างกายได้ครับ
อืมคือทั้งสองช่องทางได้แต่ว่าเป้าหมายคือต้องการให้ยาเข้าสู่กระแสเลือดถูกไหมคะค่ะ
ทีนี้ประสิทธิภาพครับ ได้แต่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากเราฉีดเข้าใต้ผิวหนังแล้วเราสามารถที่จะหายใจอินซูลินนะครับถ้ารู้จัก
อืม ค่ะ
คำว่าฮอร์โมนอินซูลินก็สามารถหายใจอินซูลินเข้าไป
ค่ะ อ๋อ
ทางปากไปที่ปอดแล้วดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ ครับ
อ๋อเหรอคะไปทางนี้ก็ได้นะคะอาจารย์ค่ะ
ได้ครับได้ครับหรือคนที่มีอาการกระดูกพรุน
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องการฮอร์โมนเราสามารถพ่นทางจมูก ไปควบคุม
อืม
การเกิดโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุ คนที่ขาดฮอร์โมนบางตัวได้หรือคนที่ตัดรังไข่ตัดมดลูกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขาดฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ
สามารถใช้วิธีการพ่นยาทางช่องจมูก
ค่ะ
ไปควบคุมระดับฮอร์โมน ที่ถูก
ค่ะ
ตัดไปที่สร้างโดยรังไข่เนี่ยสามารถพ่น ในทางเดินหายใจเข้าสู่ช่องจมูกได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ทำได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นวิธีที่นิยมไหมคะค่ะ
เป็นวิธีที่ไม่ได้นิยมมากนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
คนที่กลัวเข็ม ก็อาจจะเลือกช่องทางนี้
อืม อ
คนืที่
ม
ต้องใช้ยา บ่อยๆต้องใช้ตลอดชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะเลือกช่องทางนี้มากกว่าที่จะต้องฉีดเพราะว่าถ้าไม่ให้ทางเดินหายใจ โดยผ่านช่องจมูกหรือช่องปากก็มีโอกาสทางเดียวคือโดยการฉีดอย่างเดียวเลย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็สามารถมาเลือกในช่องทางนี้ได้ครับ
ค่ะ คือทำได้แต่จะเป็นทางเลือก สำหรับ
จะเป็นทางเลือกครับจะเป็นทางเลือก
ทางเลือกสำหรับบางคนใช่ไหมคะค่ะ
บางกรณีบางคนบางกรณีใช่ครับแต่ว่าในช่องจมูกเองอย่างเช่นพวกภูมิแพ้
บางกรณีนะคะอ๋อค่ะ อืม
อย่างเช่นมีอาการระคายเคืองในช่องจมูกอันนี้ให้ยาไปออกฤทธิ์ตรงนั้นโดยตรงเลยอันนี้ไม่ได้ออกฤทธิ์ในกระแสเลือดคือออกฤทธิ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณนั้นเลยคือไปทำหน้าที่
ค่ะ
อย่างเช่นไปลดอาการบวม ในช่องจมูก
อืม ค่ะ
ลดอาการน้ำมูกไหล แต่ว่าเราไม่ต้องการรับประทานยาใช้วิธีการพ่น
ค่ะ
ยาในช่องจมูกก็สามารถบรรเทาอาการคัดจมูกได้ บรรเทาอาการภูมิแพ้ได้
อืม ค่ะ
บรรเทาอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ครับ